สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำรถคุณ Tyler C นะครับ คุณ Tyler C เป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ออกรถเป็นทะเบียนกรุงเทพแต่เข้าใจว่าออกจากต่างจังหวัด เท่าที่ทราบรู้สึกว่าจะออกที่จังหวัดหาดใหญ่นะครับ
คืนเลยครับ คืนตรงมาเลยครับ
ก็ตัวรถมีการติดตั้งสัญญาณถอยหลังมาแล้วนะครับ เป็นเซ็นเซอร์แบบโซน่านะ
ถอยได้อีกครับ ถอยได้อีกครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะคุณ Tyler
ใช่
ใช่ไหมครับ เป็นคนประเทศอะไรเอ่ย
เป็นคนฮ่องกงครับ
เป็นคนฮ่องกง โอเคครับ วันนี้ ป้ายแดงมาเลยครับ ใส่กรอบนิสโมด้วย
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในการทำงานกันนะครับ
เนี่ยครับไฟหลี ไฟหลีก็เปลี่ยนตรงนี้เลย
ก็ใช้เวลาในการติดตั้งไปราวๆ3ชั่วโมงครับ
นี่เบรกจะจ้าขึ้น พอปล่อยก็จะหลีลง โอเคครับ ถูกต้อง ทีนี้ปิดไฟหลีครับ แล้วก็เหยียบเบรกดู โอเค ถ้ากลางวันก็จะติดเฉพาะตอนเบรก กลางคืนก็จะหลี แล้วเวลาเบรกก็จะจ้าขึ้น ครับ คือเหยียบเบรก ทีนี้เดี๋ยวเราเปิดไฟหลี ปึ๊บ อันนี้ไฟหลี แล้วก็เหยียบเบรกครับ ปล่อย เหยียบ ปล่อย โอเคเนาะ นี้เราก็จะเหลือ ตะแกรงหน้าแล้ว
สำหรับคันนี้ก็ทำไป3อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากตะแกรงหน้ารถก่อนนะครับ นี่เป็นตะแกรงพลาสติก PP ผสม ABS ลายรังผึ้งนะครับ เข้าชุดกับกระจังหน้าของ Nissan Note ก็ดูออกมาลงตัวนะครับ ดูแล้วผ่านๆเหมือนเดิมๆไม่มีอะไร แต่จริงๆเดิมๆไม่มีตะแกรงนะครับ อันนี้ก็จะ ช่วยได้เยอะในเรื่องการเศษกรวดดีดเข้าไปที่แผงแอร์นะครับ แล้วก็กันของสกปรกไหลเข้าไปในกรณีที่ลุยน้ำด้วย เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้าง นะครับ คันนี้ก็ ใส่เป็นไฟทับทิม 2 สเต็ปรีเบรกอันนี้เป็นตัวของแต่งที่เปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ ถ้าใครอยากดูตัว DIY ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับ จะมี pop-up ขึ้นข้างบนให้นะครับ ทีนี้สวิตช์ AVM ที่ใส่เพิ่มเข้าไปตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่ไฟก็จะเป็นสีขาวแล้วนะครับ อย่างอื่นการทำงานก็จะเหมือนสวิตช์ AVM รุ่นก่อนๆนะครับ ก็เสร็จกันไปตามเวลานะครับ อีกคันหนึ่งมาคอยคิวแล้ว คันนี้ก็ จะต้องย้ายรถออกกันแล้วล่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ใครที่มาไม่ถูกก็เสิร์ชจาก Google Map ได้นะครับ สำหรับคันถัดไปคันสีแดงนี่เดี๋ยว เราจะทำอะไรกันบ้าง ก็คอยติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ